แล้วแล้วเด้อผู้ใดอยากก็มากินเด้อจ้าพี่น้อง แกงแล้วแล้วจ้า แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขม แต่บ่ขมจ้ะเห็ดขมแซ่บๆต้มใส่อั่นกล้วยดิบมันก็เลยบ่ขมแซ่บแซ่บจ้ามาเด้อไผอยากถือถ้วยมาตักเอาเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะเป็นตาแซ่บคักตาแซ่บแน่หน่อไม้ก็หามาแต่ทั้งผู้พุ่นเด้อจากเขาเจ้าหามาแต่ผู้ใดล่ะเขาจะเอามาฝากสอบหนึ่งก็เลยต้มไว้จ้ะหอมหอมหอมน้ำปลาแดกอื้อพุ่นน่ะใส่เห็ดเข้าไปน้ำเห็ดกับดอกพอดีพอดีแกงเป็นตาแซ่บยานางก็หาเก็บเอาแถวนี้ละจ้า ต้นทุนมือนี่ก็มีแต่เห็ดขมเด้อพี่น้องเพราะว่าเจ้าของบ่ได้ไปหา เจ้าของซื้อเอาผักก็หาเก็บเอาน้ำข้างเฮือนนี่ล่ะมีเบิดซุอย่างยานางผักขาผักก้านตรงใส่ส่ำนี้ล่ะ ใส่เท่าที่มี